สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการใช้งาน Streamlabs นะคะสำหรับคนที่มี Facebook หลายเพจค่ะว่าจะทำได้ยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะนุชเข้ามาในหน้า streamlabs.com นะคะ ก็กดเข้ามาที่ Dashboard ค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่แนะนำให้ทำนะก็คือ Log out ก่อนเลยค่ะ นี่ทีนี้นะคะ ก็จะขึ้นไอคอน Login มาให้เราแล้วค่ะ เราก็กด Login นะคะ เขาก็จะถามเราว่าเราจะ Login ด้วยการใช้ Account Platform ไหน สำหรับคนที่ลิงก์ Streamlabs นะคะ เอาไว้หลายแพลตฟอร์มนะคะ เขาก็จะขึ้นให้เลือกแบบนุชเนี่ยแหละว่าครั้งนี้เธอจะล็อกอินด้วยอะไรนะคะ เลือกล็อกอินไปที่ Facebook ค่ะ มันก็จะเด้งมาตรงนี้สำหรับคนที่อยากใช้งาน Streamlabs ในหลายเพจนะคะ ให้เลือกมาที่ Edit Setting ค่ะ เขาก็จะขึ้นมา ทีนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นมาหมดเลยว่าใน Account ของเรานะคะ ที่เราลิงก์เอาไว้เนี่ยมีเพจอะไรบ้าง ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะล็อกอินนะคะ โดยใช้ Facebook อื่น เราก็เลือกที่ drop down ข้างบนค่ะ แล้วเราก็ล็อกอิน Account อื่น อันนี้ถือว่าเราเลือกล็อกอินถูก Account แล้วเนาะ แล้วเราก็เลือกเพจค่ะที่เราต้องการที่จะใช้งานร่วมกับ Streamlabs กด next ค่ะ และก็กด Done ค่ะโอเค กลับมาที่ Streamlabs ของเรานะคะ จากนั้นให้เราดูทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ ก็จะมีคำว่า Facebook Page อยู่ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เขาก็จะขึ้น Facebook Page นะคะ ที่เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราติ๊กเอาไว้ว่าเราอยากจะใช้งาน Streamlabs กับ Facebook Page ไหนบ้าง เราเลือกเอาไว้ 4 เพจนะคะ แล้วมันก็จะมี Main Account คือ Facebook ส่วนตัวของเราอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งตรงเนี้ยมันเลือกลิงก์นะคะ เลือกใช้งานได้ทีละ Account เท่านั้นนะคะ อย่างเช่น ตอนนี้นุชจะใช้งาน Streamlabs กับ Skip Cutscene นุชก็ติ๊กที่ Skip Cutscene แล้วก็กด Save ค่ะ แต่ถ้านุชเปลี่ยนว่านุชจะไปใช้กับเพจอื่น นุชก็เลือกติ๊กเพจอื่น แล้วก็กด Save แล้วก็ไปสตรีมค่ะ เท่านี้เองค่ะ การใช้งาน Streamlabs สำหรับสตรีมเกมไลฟ์สดนะคะสำหรับคนที่มี Facebook หลายเพจค่ะ ถ้าชอบ Tips and Tricks นะคะสำหรับสตรีมเกมดีๆ แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Happy Streaming นะคะทุกคน